ทำไมเราต้องเรียนวิศวกรรมในโลกของ AI เดี๋ยวเรามาดูว่าเฮ้ยแล้วการเรียนวิศวกรรมสำคัญยังไง อยากจะเรียนวิศวะดีไหมแล้วมันมีประโยชน์ยังไงในโลกของ AI AI จะมาแย่งงานมนุษย์ไหม คิดว่าแย่งไหม เดี๋ยวจบไปแล้วเนี่ยจะทำไง หรือในเทรนด์ของ AI มีของวิเศษต่างๆ เกิดขึ้นอยู่มากมายเนาะเดี๋ยวเรามาดูว่าเฮ้ยการเรียนวิศวะมันจะดีกว่าการเรียนรูปแบบต่างๆยังไงเนาะมันจะมีข้อดีอย่างไรโอเค ที่อาจารย์กบอกไว้คือจากของวิเศษในจินตนาการสู่วิศวกรรมในโลกจริง จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ไหม เราคิดว่าไง อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจเนาะที่บอกเฮ้ยจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ไหมเขาบอกว่าความรู้อะครับ มันมีข้อจำกัดอยู่ที่เราจะรู้ณขณะนี้ หรือเข้าใจณขณะนี้เนาะที่มีการพิสูจน์อะไรบางอย่าง แต่ว่าจินตนาการนะครับมันสามารถทะลุจักรวาลไปหาโลกใบใหม่ บางอย่างที่ทำให้เราเกิดความท้าทายเกิดขึ้นสำคัญก็คือถ้าเรามีจินตนาการมันอาจจะสร้างอินโนเวชันอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นบนโลกมนุษย์ใบนี้เกิดขึ้นก็ได้ แต่ถ้าเรามีความรู้อย่างเดียว แต่เราไม่มีจินตนาการมันอาจจะอยู่กับที่มองภาพออกปะมันก็คือเก่งนะปัจจุบัน แต่ถ้าบางครั้งเรามีจินตนาการบางอย่างที่ทะลุจักรวาลไปก่อน เราค่อยคิดหาวิธีว่าเฮ้ยจะทำไงเอาความรู้โน้ตฮาวที่เรามีไปสร้างสิ่งประดิษฐ์เหล่านั้นเกิดขึ้นได้ มันจะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะครับถัดไปเลยครับ รู้จักคนนี้ไหมครับ คนนี้คือเฮนรี่ฟอร์ด เฮนรี่ฟอร์ดเราจินตนาการว่าเฮ้ยเราย้อนอดีตไปถ้าในประเทศไทยสมัยยุคอเจ้าเนี่ยหรือในสมัยอดีตมากๆที่คนแถวนั้นคนบนโลกใบนี้เนาะยังใช้รถม้าใช้ม้าในการเคลื่อนที่ไปในเส้นทางต่างๆ แล้วเราจินตนาการเราเป็นคนที่อยู่ในยุคนั้นครับ เราเดินไปถามคนในยุคนั้นว่าเฮ้ยถ้าต้องการจะเดินทางเนาะไปให้โดยเร็วจะต้องทำยังไง โดยส่วนใหญ่ถ้าคนนั้นก็จะบอกว่าอะไรครับ บอกว่าเดินทางได้เร็วเราต้องเดินทางโดยม้า ก็ต้องเลือกม้าที่วิ่งเร็วและแข็งแรง แต่เราจินตนาการว่าในยุคอดีตขนาดนั้นเนี่ยมีแต่ม้าและทุกคนรู้จักม้าในการเดินทางเท่านั้น แต่จะมีใครไหมครับที่สามารถบอกได้ว่าเฮ้ยมันจะมีสิ่งพิเศษใหม่ที่เขาคิดค้นขึ้น ที่มันไม่เคยมีมาก่อนบนโลกใบนี้คือรถยนต์มองภาพว่าอันนี้คือคนที่เริ่มมีแนวคิดในการสร้างรถยนต์ก็เลยสร้างรถยนต์เกิดขึ้นมา เราสามารถเป็นแบบเฮนรี่ฟอร์ดได้ไหมครับ คิดว่าณปัจจุบันทำได้ไหมเช่นเดียวกันอันนี้คือใครครับสองพี่น้องตระกูลไลท์จินตนาการเฮ้ยเรานั่งอยู่บนผาสูงมากบนภูเขาและอยู่ด้วยกันสองคน เราจินตนาการว่าเราเห็นนกบินมา เราอยากบินได้อยู่อย่างนก อยู่ดีกระโดดปุ๊บกางแขนเลยได้ปะ เกิดอะไรขึ้นเลยไม่รอด ดังนั้นถ้าเราเฮ้ยเรามีจุดคิดว่าเฮ้ย เราอยากจะบินได้แบบนกจังเลยทำไงดี ซึ่งในยุคนั้นไม่มีใครเกิดขึ้นเนาะที่จะสามารถบินได้แบบนก เขาก็หาวิธีคิดในการ research ต่างๆครับ แล้วก็เริ่มประดิษฐ์คิดค้นในการสร้างเป็นเครื่องร่อนเกิดขึ้นมา จนณปัจจุบันก็คือเกิดเป็น พัฒนามาเป็นเครื่องบินที่เราสามารถบินไปแล้วทั่วโลก จนไปออกจักรวาลอวกาศได้ เห็นไหมมันมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นจากการแค่จินตนาการ แต่จินตนาการอย่างเดียวไม่ได้ เราต้อง ทำให้มันเป็นจริงการความรู้เนาะโน้ตฮาวต่างๆที่เกิดขึ้น รู้จักบอ โดเรมอน โดเรมอนเกิดเป็นหุ่นยนต์แมวเนาะเกิดขึ้นมาตั้งแต่ ศตวรรษที่ พัฒนามาศตวรรษที่ 22 คศ เท่าไหร่เอ่ย 2101 แต่เฮ้ยมันยุคที่โดเรมอนมาแต่โดเรมอนนั่ง time machine กลับมาใช่ไหมทุกคนสังเกตเห็นว่า ของวิเศษโดเรมอนนะครับ ที่คนในยุคประมาณ 56 ปีแล้วปีแล้วเกือบ 60 ปีที่แล้ว ใครจะไปคิดว่าเฮ้ยเขียนหนังสืออยู่ ในปัจจุบันมันจะมีของวิเศษโดเรมอนเหล่านี้เกิดขึ้นมองเปล่าปะมีอะไรบ้างครับ มีเครื่องปริ้น 3D เนาะเครื่องพิมพ์3มิติปัจจุบันมีอยู่แล้ว หรือวุ้นแปลภาษาที่เราใช้เป็น Google Translate ปากกาวิเศษเป็น Generative AI ปัจจุบันที่เกิดขึ้นตั้งแต่ ChatGPT Copilot Claude Gemini Perplexity หรืออื่นๆมันเริ่มมีสิ่งประดิษฐ์บางอย่างจากการที่อดีตมันเคยเพ้อฝัน แต่ว่ามันมีการเกิดขึ้นได้จริง ๆ หรือเป็นขวดนำทางก็เป็นพวกตัวของ Autopilot Car ต่างๆ ที่เกิดขึ้น หรือเป็นหุ่นยนต์หมากรุกเนี่ยครับแว่นสร้างภาพหลอน Virtual Reality เนาะที่เป็นแว่น VR ที่มันสามารถประดิษฐ์ หรือเป็นโทรทัศน์เคลื่อนที่ที่สมัยก่อนการจะออกโทรทัศน์เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก ใช้เงินลงทุนมหาศาลมาก แต่ทุกคนนะปัจจุบันใน Gen Z ของเราตั้งแต่ Gen Y ปัจจุบันก็คือทำได้หมดแล้ว เพราะว่ามี Facebook นะครับ YouTube Instagram TikTok ทุกคนก็สามารถเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเป็นเน็ตไอดอลได้ เพียงข้ามคืนอยากเป็นไหมเอ่ย อันนี้คือแบบมันมีสิ่งพิเศษที่เราสามารถทำได้ คนที่เปลี่ยนจินตนาการเหล่านี้ครับให้กลายเป็นจริงคือวิศวกรเนาะสำคัญวิศวกรเรียนอะไร วิศวกรรมศาสตร์ก็คือเป็นการประยุกต์ใช้ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และก็เทคโนโลยี สิ่งสำคัญเวลามาเรียนของวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยจะโดน train สมองในการคิดแบบ synthetic thinking อยู่แล้ว เจอแคลคูลัสเจอฟิสิกส์เจออะไรที่เราชอบต่างๆ เกิดขึ้นมันคือการ train สมองที่เป็นการคิดแบบ input process output เนาะแล้วก็มีการใช้ความรู้ก็เปรียบเสมือนว่า ถ้าเรามีความฝัน ความฝันก็คือสิ่งที่เราอยากจะเป็นแล้วมันเกิดขึ้นจริงได้ บวกกับจินตนาการคือสิ่งที่คิดว่าไม่น่าจะเป็นจริงได้บนโลกใบนี้ ถ้าเรามาผนวกรวมกันครับ แล้วก็ใช้ความสามารถของวิศวกรรมศาสตร์ บวกกับ tool ปัจจุบันที่เป็นตัวของ AI AI ปัจจุบันก็จะเปรียบเสมือนเป็นกระเป๋าวิเศษโดเรมอนแล้วกัน ที่มันสามารถพุ่งทะยานในการจะไปสืบค้นหรือทำอะไรเกิดขึ้นก็ได้เนาะเราจะสามารถสร้างเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เป็นตัวสิ่งประดิษฐ์ใหม่ขึ้นมาก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก